พระผู้มีพระภาคบอกว่าไม่ว่าจะเป็น อดีตก็ตามอนาคตก็ตามปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุเทียว นั้นสัตว์ที่มีอัธยาศัยดีก็จะคบค้ากันสมาคมกันกับสัตว์ที่มีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบค้ากันสมาคมกันกับสัตว์ที่มีอัธยาศัยเลว นะสัตว์ที่มีหิริก็จะคบค้ากันสมาคมกันกับสัตว์ที่มีหิริ นะสัตว์ที่มีโอตตัปปะก็จะคบค้ากันสมาคมกันกับสัตว์ที่มีโอตตัปปะจะแบ่งของกลุ่มนะ อัธยาศัยหิริโอตตัปปะนะความเพียร นะ ปัญญานะสุตตะอย่างนี้นะศรัทธานะ ผู้มีศรัทธาร่วมกันเสมอกันก็ไปอยู่ร่วมกันนะ อย่างในครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันผู้ที่ เดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่กับพระสารีบุตรผู้นี้ก็จะเป็นผู้ที่ เลิศทางปัญญามีปัญญามากนะ เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์กับพระมหากัสสปะกับพระโมคคัลลานะ กับพระอนุรุทธะนะพวกนี้ก็จะมีคุณสมบัติเนี่ยเป็นไป ตาม ธาตุเดียวกันนะ พวกอยู่กับพระอนุรุทธะก็จะเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุพวกที่ อยู่กับพระโมคคัลลานะก็จะเป็นพวกที่เลิศทางฤทธิ์ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ตาม นะก็จะเป็นแบบนี้อนาคตก็จะเป็นแบบนี้แม้ในปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ นะและในพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระองค์ก็ทรงบัญญัติ นะเหมือนกันแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราเนี่ยเร่งปรารภความเพียรเนี่ย เราก็จะ หลีกห่างออกจาก ผู้ที่มีธาตุต่างกับเรานะ ดังนั้นจึงให้ พวกเราเนี่ยผู้มุ่งหวังในความสงบร่มเย็นนะ ภายในกายภายในใจแล้วก็ มุ่งหวังเพื่อความสงบร่มเย็นของสังคมเนี่ย ก็ให้พากันฝึกตน นะพากันฝึกตนให้ดีให้ก้าวสู่ความเป็นอริยบุคคล